ร้าน Eakruk Sound นะครับ วันนี้ก็ มารีวิวตัวตู้นะครับ เป็นตู้ลำโพงบลูทูธนะครับ งบ 3,500 บาท ก็เป็นซับวูฟเฟอร์นะครับ เป็น 8 นิ้วนะครับ เสียงกลางนะครับเป็น 5 นิ้ว เสียงแหลมนะครับเป็น 2.5 นิ้วจากค่าย PK นะครับ นะถือมือเดียวจะไม่ค่อยถนัดหน่อย ด้านหลังตู้ก็จะมีตัว switching นะครับ เบาะก็จะมีชุดควบคุมก็จะมีบอร์ดบลูทูธนะครับ ชุด power amp นะครับเดี๋ยวแฟลชได้เอาก่อน ชุด power amp นะครับเป็น 2.1 channel นะครับ แล้วก็จะมี เลือกสัญญาณได้นะครับ ว่าเราจะเอาเป็นaudio in ที่เป็น AUX ทั่วไปนะครับ แล้วก็จะเป็นบลูทูธก็ได้ เราก็เลื่อนที่ตัว selector ตัวนี้ เพื่อที่จะเป็น audio in หรือจะเป็นชุดบลูทูธนะครับ รองรับไฟนะครับ ชุดนี้จะรองรับไฟที่ ไฟ DC 12 โวลต์นะครับ 3 แอมป์ 5 แอมป์ 10 แอมป์ได้นะครับ เพราะว่าแต่ว่าตัวนี้เป็น switching ไฟนะครับ ปิดเปิดได้ เดี๋ยวไปทดลองฟังเสียงกันนะครับ
ฟาร์ม EIEIO ทางในฟาร์มเขาเห็นฝูงเป็ด EIEIO ตรงนี้ก็กาบกาบตรงนั้นก็กาบกาบนี่ก็กาบนั่นก็กาบก็ที่ก็กาบกาบบอกไปบอกไปเที่ยวในฟาร์ม EIEIO EIEIO EIEIO.
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ช่อง YouTube Channel ครับ เอกลักษณ์ซาวด์สนใจติดต่อสั่งซื้อนะครับ ก็จะเป็น Facebook ร้าน Eakruk Sound ครับพิมพ์ภาษาไทยได้เลยนะครับ